ขวายแล้วเนาะ 9 โมงป๋าย จะมาเยียะเมนูลาบปลาดุกนะครับ นี่เนาะ ลาบปลาดุก ก็เตรียมครกเตรียมครัว คั่วพริกไว้แล้ว เตรียมครก เตรียมสาก เตรียม บะเขือไว้แล้ว บะเขือส้ม บะเขือพวง นี่คั่วพริกเนาะ เอาพริกคั่วไว้นี่ก่อน จะเยียะทั้งทีเนาะ มันก็ยุ่งก็ยากอยู่ แต่ก็เยียะไปเรื่อยๆ บ่ต้องฟั่งไปไหนเนาะ บ่ต้องฟั่ง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไปนั่งกิ๋น อันนี้หัวปลาดุก นี่บะเขือส้ม เดี๋ยวจะไปเอาบะเขือ ปลาดุกย่างแล้ว เตรียมเครื่องอร่อย เครื่องครัว แต่มันก็ยุ่งยากหน่อยเนาะ นะ เนี่ย คนเดียวกิ๋นคนเดียว ใจเย็นๆ เนาะ ค่อยทำไป โอ้ บ่ใจ้เรื่องง่ายเด้อ ก๋านทำกับข้าวก็ได้ ไอ้ต้นหอม ใบหอมด่วน เตรียมเรียบร้อย โอ้ อันนี้ปลาดุกย่างนี่ต๋ำเลย สามตั๋วเลยนะ บ่ต้องลาบแล้ว บ่เสียเวลา ไปเลย ไหนๆ ก็ต้องมันปนเหมือนกั๋นนะ นี่ปลาดุกย่างนะครับ คั่วพริกแล้วนะครับเนาะ แบบง่ายๆ สบายๆ นะครับ ทำเองกิ๋นเอง ลงทุนไปนักนะครับ ปลาดุกสามตั๋ว ไหนจะบะเขือเทศแอ้มแหม ไหนจะคั่วพริกแหม โอ้ย บะเขือเทศแหมซาว โอ้ เข้าไปหลายบาทแล้วนะเนี่ย เจ้ามา กระเสี่ยงเนาะ โอ้ ตก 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 เก็บ บ่มีใผหัน บ่มีใผหัน ตกเกียร์บ่อยกา โอ้ โอ้ ยกบ่ขึ้น มันเหนียว โอ้ย ปวดแขน ครกหินกะสากหินกะหนักเนี่ยเนาะ ตัวละกะ โอ้ย พอแล้วเนาะ หาจ้อนครับ หาจ้อนให้เรา เมนูจะไปถึงไหนวะเนาะโอ้ขอตีก่อนเตอะ เออ